สวัสดีครับ ตอนบ่ายวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะอากาศแล้วก็อาจจะมีอธิบายบางอย่างที่เกี่ยวกับพวกเอนโซหรือลานิญาหรือว่าเอลนิโยนะ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามมากันค่อนข้างเยอะในเรื่องที่พูดออกไปนะครับ ภาพแรกเป็นภาพของ ภาพเมฆดาวเทียมก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีกลุ่มเมฆเหมือนเดิมนะครับ ที่อยู่ในบริเวณตำแหน่งใกล้ๆ equator ด้านบนนี้ก็หนาวเย็นมีมวลอากาศเย็น ซึ่งทำให้เมฆตรงนี้มีน้อยนะ เมฆตรงประเทศไทยนะครับ ต่อไปตรงนี้ก็เป็นลักษณะของ ความกดอากาศนะครับ ความกดอากาศก็จะเห็นว่าเส้น หนึ่งพันยี่สิบ ไปนู่นแล้วนะฮะ ไม่อยู่ใกล้เราแล้วฮะ หนึ่งพันสิบห้า ก็ไปนู่นแล้ว แต่อยู่บ้านเราก็มีเส้น หนึ่งพันสิบสอง นะ ก็เป็นเส้นเย็นๆนะ ก็ยังมีความเย็นเหลืออยู่บ้างนะครับ แต่ว่าก็น้อยนะ น้อยมาก ทำให้อุณหภูมิอากาศภาพนี้จะเห็นอุ่นมากเลยนะฮะ ก็คือเขียวๆออกมาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะฮะ ก็ บางพื้นที่เป็นสีเหลืองนี่ก็คือ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยของเราในตอน สิบหกนาฬิกาก็เป็นลมตะวันเฉียงเหนือนะ ตามระบบของลมหนาวธรรมดา แต่ว่ากำลังลมน้อยเห็นสีของกำลังลมน้อยมากนะครับ ตรงนี้เห็นแดงๆเข้มตอนนี้แดงน้อยลงไปแล้วนะครับ ก็คือลมที่พัดเนี่ยก็มีความเร็วลดลงนะครับ ทิศทางยังเหมือนเดิมเป็น เป็นตะวันออกเฉียงเหนือเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเมื่อเปรียบเทียบระหว่างภาพของความกดอากาศและภาพอุณหภูมิจะเห็นว่าความกดอากาศก็เริ่มมีเขียวๆ ก็คือหมายความว่าเริ่มที่จะมีความหนาวเย็นน้อยลงนะครับทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็นสีน้ำตาลอ่อน ก็คือประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ แต่ตอนบนๆก็ยังได้อยู่นะฮะยังเย็นอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นะยังพอได้นะครับ พอ เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะฮะ ช่วงเช้ายังเย็นอยู่นะฮะเป็นเรื่องปกติของอากาศทั่วไปนะฮะ ก็เช้าๆก็เย็น มวลอากาศเย็นยังมีอยู่ แล้วก็อากาศก็ยังคงเย็นเยียบพอบ่ายก็ร้อนนะครับ เนื่องจากว่า มวลอากาศเย็นมันจางหายออกไปมาก นะต่อไปก็มีการ ดูลักษณะของซ้ายมือเป็นระดับน้ำทะเลนะ เนื่องจากลมที่พัดอัดเข้ามาทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นเนี่ย จากค่าปกติประมาณสัก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนในอ่าวไทยนะครับ ขวามือเป็นความสูงคลื่นซึ่งน้อยลงนะฮะ เห็นสีน้ำเงินก็คือคลื่น ห้าสิบ เซนนะฮะ หนึ่งเมตร เมตรครึ่งอะไรพวกนี้ คลื่นแรงๆตรงนี้ก็เริ่มจางเห็นไหมฮะ ก็คือเนื่องจากระบบลมมันมีความเร็วน้อยลงนั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้ก็ดูระดับน้ำจากการเราดูแบบนี้ดูยากใช่ไหมเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยมันอยู่ในช่วงสี เพราะมันก็กลืนกันไปหมด เพราะผมก็เลยพยายามแยกให้เห็นว่าถ้าเป็นจังหวัดเพชรบุรี เอ่อ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็จะมีความสูงคลื่นประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซนตรงนี้นะฮะ แล้วก็ลดลงขึ้นอยู่จังหวะของลมนะฮะ ถ้าเป็นจังหวัด ชุมพรนะฮะ ก็จะมีลักษณะคลื่นลมคล้ายๆกันนะฮะ ในช่วงเวลาที่ลมพัดแรง อย่างนี้ลมพัดค่อยนะครับ พอมาตรงนี้ก็เป็น นครศรีนะครับสุราษฎร์ธานีก็เห็นจังหวะพูดง่ายๆว่าระดับน้ำทะเลก็จะนูนขึ้นมาตอนที่ลมพัดแรงนะครับที่ชายฝั่งนั้นๆนะครับ ต่อไปก็ที่สงขลานะครับที่ปัตตานีแล้วก็ที่นราธิวาสนะน้ำก็จะนูนตามจังหวะนี้ลมพัดแรงนะครับมีลมพัดเบาก็จะน้อยลงไปนะ ทีนี้มาดูการคาดหมายจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอส เมื่อเช้านี้ก็เห็นว่า เส้นของความกดอากาศโดยเฉพาะเส้น หนึ่งพันยี่สิบ สีแดงเนี่ยถอยถอยจากเราไปนะฮะแต่ว่าจะเข้ามาใหม่ในประมาณวันที่ แปด เก้า นะฮะ สิบ สิบเอ็ด นะฮะอันนี้ก็คือเป็นบริเวณที่มันจะมีลักษณะของ ความหนาวเย็นกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของจะอธิบายที่อธิบายเมื่อเมื่อเช้านี้นะครับ ก็คือสภาวะโลกของเราจะมีสาม episode หรือสามช่วงเวลาที่เป็นสภาวะอันแรกเรียก normal หรือว่า neutral นะฮะสภาวะกลางหรือว่าสภาวะปกติก็คือลม trade wind มีกำลังแรงนะครับ ก็จะแรงทำเอาความชื้นตรงแปซิฟิกเข้ามาหาเราทำให้เกิดมีฝนตกต้องตามฤดูกาลซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ใน normal หรือ neutral นะครับหรือว่าภาวะกลางมีหลายชื่อเพราะว่ามีการแปลไว้นะครับมันไม่มีศัพท์บัญญัติโดยตรงดังนั้นเวลาแปลเนี่ยสถาบันต่างๆอาจจะแบบเขียนไม่เหมือนกันแต่ให้รู้ความหมายเหมือนกันว่า neutral หรือ normal ในอันเดียวกันนะครับซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเป็นปี normal หรือ neutral นะครับภาวะกลางเดี๋ยวผมจะบอกอธิบายต่อไป ต่อไปก็จะเป็นภาวะที่เป็นเอลนีโญเอลนีโญคือลม trade wind หรือลมสินค้านี่พัดอ่อนเอาความชื้นมาหาเราน้อยฤดูกาลก็ทำให้ฝนมีน้อยนะฮะ ก็คือเกิดประมาณ สามถึงห้า ปีในช่วงเวลาที่ lag หรือว่าในช่วงเวลาที่ที่ที่เป็นช่วงเวลาที่ห่างกันนะครับ ต่อมาจะเป็นลานิญาก็คือลม trade wind นะครับมีกำลังแรงมากนะครับทำให้เอาความชื้นมาบ้านเราทำให้เกิดฝนตกหนักพูดง่ายๆถ้าความชื้นมากความน่าจะเป็นที่ฝนจะตกบ้านเราเนี่ยก็มีเยอะก็จะมีสาม episode หรือสามช่วงหลักๆประมาณ สามถึงห้า ปีนะฮะที่มีการกัดกวัดแกว่งนะครับเปลี่ยนแปลงตลอดมาดังนั้นเวลาผมพูดถึงลานิญาลานิญาหนึ่งเราสตาร์ทรถนะครับ สตาร์ทรถเนี่ยเราต้องใช้รอบต่ำๆนะในการเคลื่อนที่นั้นพอพอรถเข้าเกียร์สองเกียร์สามก็เป็น normal ก็คือลมมันแรงหรือว่าระบบมันเข้าที่แล้ว พอเป็น เอลนีโญคือระบบอ่อนเหมือนเราจะจอดมอเตอร์ไซค์เหมือนเราจอดรถคือฟันเฟืองก็เริ่มออกกำลังเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนไอน้ำหรือว่าความชื้นมาหาเราก็มีน้อย concept มันก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ตรงนี้ผมจะข้ามไปเพราะว่าเมื่อเช้าอธิบายไปเยอะแล้วนะฮะ ต่อไปให้ดูว่าปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยถ้าเรามองจากค่าของกราฟเนี่ยพูดง่ายๆว่าถ้าเรามีเส้นเนี่ยของอุณหภูมิน้ำทะเลสีฟ้าๆเนี่ยลงมาเนี่ยเราเรียกว่าเอลนีโญนะฮะแต่ถ้าเป็นขึ้นบนก็เป็นเอลนีโญข้างบนคืออุณหภูมิอากาศร้อนอากาศเออุณหภูมิในน้ำทะเลร้อน ข้างล่างนี่เป็นลานีญานะครับให้เราดูแค่นี้และนี่เป็นช่วงเวลาที่เกิดปรากฏการณ์เช่นเป็นหายนะใหญ่ตอนที่เกิดพายุไต้ฝุ่นระดับไต้ฝุ่นเนี่ยมันเกิดในภาวะที่เป็นลานีญาต่อกับเอลนีโญนะครับในปีเก่าๆตั้งแต่ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะ แฮร์ริส แล้วก็ไต้ฝุ่นเก แล้วก็ลินดา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งมีความสอดคล้องกับพวกปรากฏการณ์ของโลกแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็อธิบายให้ดูลักษณะของเส้นแดงคือเส้นที่พูดง่ายๆว่า อันนี้คือลบ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส อันนี้คือบวก ศูนย์จุดห้า พูดง่ายๆว่าถ้าค่าอุณหภูมิที่วัดได้อยู่ในช่วงนี้เป็น normal อ่า ให้ให้จำไว้แค่นี้นะ แต่ถ้าวัดแล้วอุณหภูมิน้ำเนี่ยสูงกว่านี้เราเรียกว่าเอลนีโญทั้งหมด หรือพูดง่ายๆข้างบนนี่เป็นเอลนีโญนะครับ เหนือเส้นแดงนี้ ถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า ก็คือต่ำกว่าอุณหภูมิทะเลต่ำมากๆ มันก็เป็นลานีญา เพราะฉะนั้นเวลาผมพูดว่า เอ่อ เอ่อลานีญาอ่อนๆ ก็คือมันอยู่ในเฉดที่เป็นลบพูดง่ายๆนะฮะ ความหมายก็คือมันก็คืออยู่ใน normal นั่นแหละ แต่ว่ามันอยู่ในเขตลบนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น เป็นค่าที่เราแต่มาดูปัจจุบันนะครับ ให้ดูค่าปัจจุบันเร็วๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเทปมันจะยาวเกินนะครับ อันนี้ก็เป็นการสรุปของโนอานะครับ ในวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เขาสรุปออกมาเป็นภาพออกมา เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ฮะคือ summary คือว่าปีนี้เป็น neutral หรือว่า normal นะครับ คือค่าปกตินะครับ ก็คือลักษณะระบบลมนี่ปกติไม่มีอะไรที่น่ากลัวนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูนิดนึง ผมจะให้ดูเท่าที่น่าจะให้ดูนะครับ อ่า ภาพนี้นะครับ เห็นไหมครับ สีแดงที่เขากำหนดไว้ ถ้าเป็นสีแดงเป็นเอลนีโญพูดง่ายๆอุณหภูมิน้ำทะเลร้อนเหนือเหนือเส้น ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่าเส้นฟ้าเนี่ยก็คือเป็นลานีญาแต่ถ้าอยู่ระหว่างช่วงสองเส้นนี้เราเรียกว่า neutral เราเนี่ยกำลังอยู่ที่ neutral นะครับ เพราะอันนี้คือการตรวจล่าสุดคืออันนี้นะฮะ เห็นไหมจะมี curve เหมือน sine curve นะครับ คล้ายๆขึ้นขึ้นลงลง ถ้าเห็นออกแดงๆ เอ้ย ออกน้ำตาลเนี่ยฮะ น้ำตาลนะ มันก็คือเอลนีโญ ออกฟ้าฟ้าเนี่ยก็คือเป็นลานีญา แต่ให้ดูว่าถ้าเป็นเอลนีโญคือต้องเหนือเส้นแดง หรือว่าถ้าเป็นลานีญาต่ำกว่า ถ้าจะอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดห้า ถึงบวก บวกลบ ศูนย์จุดห้า นี่คือเป็น neutral นะฮะ เป็นภาวะกลางหรือว่า normal เป็นค่าปกติ แต่ตอนนี้เมื่อปี สองพันสิบสาม นะฮะ ต่อ สองพันสิบสี่ ในการตรวจล่าสุดของเขาเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงของติดลบ ที่ผมบอกว่าเป็นอ่อนๆนี่ก็คือความหมายความที่ผมชอบเรียกคืออ่อนๆ คือมันอยู่ติดลบนั่นเอง แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วลานีญาจะต้องติดลบ มีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับ มันถึงจะเรียกว่าเป็นมีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับ ซึ่งมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ มาภาพนี้ เฉลี่ยล่าสุดตอนนี้ที่เขาทำให้เราเนี่ยก็คือเดือน September คือกันยา October คือ ตุลา แล้วก็ November คือพฤศจิกา สามเดือนนี้เฉลี่ยกันแล้วได้ลบ ศูนย์จุดสอง เพราะฉะนั้นมันอยู่ในช่วงของบวก ศูนย์จุดห้า ถึงลบ ศูนย์จุดห้า นะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ neutral หรือว่า normal ค่าปกตินะฮะ แต่ว่ามันห้อยไปทางลบเห็นไหมฮะ ความหมายที่ผมมาอยากจะอธิบายก็แค่นี้เองนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีอะไรสักถามกันมานะค่อยๆตอบเพราะว่ามันค่อนข้างยากมันเป็นวิชาการที่เรียกว่าต้องเรียนเป็นคอร์สของอุตุนิยมวิทยาแต่ว่าบางท่านก็ฉลาดสามารถที่จะรับรู้ด้วยเร็วบางท่านก็อาจจะช้านิดนึงเนื่องจากว่าไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษามาก่อนไม่ว่ากันแต่เราค่อยๆย่อยความรู้แล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวความรู้ก็จะเกิดเองนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเครียดกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับขอบคุณครับ